สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษในหัวข้อราศีไหนจะมีโชค และคนวันไหนจะมีโชค รวมไปถึงไปเอาเลขที่ไหนดีในของแต่ละราศีและก็ของแต่ละวัน ก็คงต้องบอกว่าในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้ ราศีที่ซ้อชอบเนี่ยจริงๆมีถึง 5 ราศี นะครับแล้วในความที่ 5 ราศีนี้มีความโดดเด่นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ฉะนั้นซอก็ต้องบอกว่า คงเลือกไม่ถูกนะฉะนั้นก็คงต้องไปดูว่าทั้ง 5 ราศีนี้จะมีการชิงดำกันอย่างไรแล้วใครจะเข้าวิน นะไปดูก่อนนะครับก็คงไล่เรียงกันไปเลยเนาะเพราะมันสูสีกันหมด ราศีเมถุนราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีธนูและราศีมีนนะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง 5 ราศีนี้มีความโดดเด่นแต่ถ้าถามใจซ้อนะครับว่า เอาราศีไหนแบบสุดๆนะเอาแบบสุดๆเลยนะ ซ้อก็คงเชียร์ราศีกรกฎครับ นะถ้าถามว่าใจซ้อจริงๆ กรกฎน่าสนใจที่สุดเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนตนนั้นนะครับมีกำลังเป็นราชาโชค นะฉะนั้นกรกฎเลยได้มีความได้เปรียบนิดนึง นะ อ่ะไปดูนะครับแต่ละราศีเอาจากไหนดีนะครับก็ราศีเมษก็เอาจากคู่ครองนะครับใครที่มีแฟนก็อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับแฟนไหมเป็นอายุเป็นเบอร์โทรศัพท์เป็นรถที่เขาขับนะหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาก็เป็นไปได้หรือหลายๆคนนะฮะ แฟนเราอาจจะเป็นคนที่มีโชคซะเองแล้ว เราก็เลยพลอยฟ้าพลอยฝนโชคดีไปกับเขาก็ว่าไป ราศีพฤษภนะครับรอบนี้มาแปลกเล็กๆนะครับ เอาจากอริครับซึ่งอริในที่นี้ก็คือคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมห้องคนข้างบ้านญาติคนไหนเพื่อนคนไหนอะไรเงี้ยเราจะรู้จักเขาอยู่แล้วก็เอาเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา ราศีเมถุนนะครับเอาจากรถจากบ้าน นะ ราศีกรกฎเอาจากคนรอบข้าง ซึ่งจริงๆแล้วกรกฎเนี่ยอาจจะ ตอบยากนิดนึงว่าเฮ้ยคนรอบข้างเฉยๆเหรอหรือคนรู้จักเฉยๆเหรอจะเป็นเพื่อนไหมเป็นคนข้างบ้านไหมอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะ ราศีสิงห์นะครับเอาจากที่ทำงานแล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำงานฉันเป็นแม่บ้านตรงนี้แอบหนักอกหนักใจ ราศีกันนะครับก็เอาจากที่ทำงานแล้วท่านใดที่เข็นรถไปขายทำหับเล่แผงลอยนะครับไม่มีบ้านเลขที่เนาะก็อาจจะเอาถนนเอาซอยที่เราไปค้าขายก็ว่ากันไป ราศีตุลนะครับเอาจากคนป่วยเนาะฉะนั้นถ้าตัวเราป่วยก็ดีหรือ คนรู้จักเราป่วยก็ดีเราไปเยี่ยมเขาเตียงนั้นห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะซื้อไปหรืออาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนป่วยที่เรารู้จักที่เราไปเยี่ยมเยียน ราศีพิจิกนะครับเอาจากคู่ครอง ราศีธนูเอาจากที่ทำงาน ราศีมังกรเอาจากบุตรหลานซึ่งหลายๆคนนะฮะคอมเมนต์มาว่าเอ้ยฉันไม่มีครอบครัวฉันไม่มีลูกไม่มีหลาน ตรงนี้ยิ่งจะหนักอกหนักใจแต่ถ้าท่านใดพอมีหลานก็อาจจะเอาเลขที่หลานก็ได้หรืออาจจะให้ลูกให้หลานหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ว่ากันไป ราศีกุมเอาจากรถจากบ้าน ส่วนราศีมีนเนี่ยซ้อขอแทงกว้างนิดนึงนะฮะจะคู่ครองจะรถบ้านจะที่ทำงานได้หมดแต่ถ้าถามใจซ้อนะครับ ซ้อแอบเชียร์ในเรื่องของรถบ้าน มุมด้านล่างของซ้อนะครับเห็นไหมมี QR code นะครับท่านใดที่เสี่ยงโชคแล้ว โชคดีอย่างที่ซ้อ บอกให้ไปเอาเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นราศีต่างๆหรือเป็นคนวันต่างๆนะครับ อาจจะอยากจะ ให้รางวัลซ้อหรือให้กำลังใจซ้อสนับสนุนช่องของซ้อสามารถสแกน QR code มุมด้านล่างได้นะครับจะมากจะน้อยซ้อรับหมดนะครับขอบคุณจริงๆ สำหรับคนวันไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดีในงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2567 ก็คงต้องบอกว่าจริงๆแล้วซ้อชอบอยู่แค่2วัน บอกได้เลยว่าชอบอยู่แค่2วัน แต่ขอแทงกั๊กไว้อีกวันหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า2วันนี้มีความโดดเด่นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่ถ้าถามใจซ้อนะครับ ซ้อก็มีอยู่ในใจอยู่วันหนึ่งละ แต่ก็เอาให้2วันเท่ากันแล้วกันจะได้ไม่ลำเอียง วันแรกนะครับก็คือคนวันจันทร์ วันที่2คือคนวันพุธ นะ2วันนี้ซ้อบอกเลยว่า ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยเพราะกำลังดาวนั้นมันมี ส่วนอีกวันหนึ่งที่ขอแทงกั๊กก็คือคนวันพฤหัสนะครับอ่ะไปดูนะครับแต่ละวันเอาจากไหนดี คนวันอาทิตย์นะฮะเอาจากบุตรหลานซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆหลายๆคนคอมเมนต์ว่าฉันโสดฉันไม่มีคู่ฉันไม่มีลูกนะครับ ก็คงต้องบอกว่าตรงนี้อาจจะหนักอกหนักใจนะฮะแต่ถ้ามีหลานก็อาจจะให้หลานหยิบลอตเตอรี่ให้ คนวันจันทร์นะครับเอาจากคนรอบข้างซึ่งไอ้คนรอบข้างนี่ค่อนข้างกว้างนะจะเป็นเพื่อนเพื่อนรู้จักเพื่อนสนิทคนรู้จัก เพื่อนข้างบ้านเพื่อนที่ทำงานได้หมดนะฮะ คนวันอังคารนะครับเอาจากคู่ครองซึ่งหลายๆคนก็คอมเมนต์มาเนาะว่าฉันโสดนะครับไม่มีคู่นะครับก็ตรงนี้ก็แอบจะหนักอกหนักใจแต่อาจจะเอาเลขจากเพศตรงข้ามได้ คนวันพุธนะครับเอาจากที่ทำงานนะซึ่งเพื่อนๆก็เลยหลายๆคนก็คอมเมนต์อีกว่าฉันเป็นแม่ค้า แผงลอยเป็นแม่ค้าหาบเล่นะครับหรือหลายๆคนนะบอกว่าฉันไม่ได้ทำงานฉันเป็นแม่บ้านเฉยๆหรืออะไรเงี้ยหรือฉันตกงานอยู่ ก็คงต้องบอกว่าก็คงอาจจะถ้าเป็นคนที่ตกงานเนี่ย คงอาจจะ ไม่มีที่จะเอาแต่ถ้าเป็นคนที่เป็น แม่ค้าแผงลอยเนาะหาบเล่ต่างๆก็เอาจากถนนหรือที่ตั้งใกล้ๆแถวๆนั้นหรือซอยแถวๆนั้นนะ คนวันพฤหัสนะครับก็เอาจากที่ทำงาน คนวันศุกร์เอาจากคนป่วยนะครับคนวันเสาร์เอาจากลูกหลาน ขอให้โชคดี